คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook มนตการคนเดิมนะคะค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดมินนะคะก็เดินทางมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาตามตัวเลขปู่เหมือนให้กับ FC เนาะจ้าสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังนะคะแอดก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะคะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ และสำหรับท่านไหนที่นะคะเข้ามารับชมใหม่นะคะ ผ่านเข้ามาท่านใดกดติดตามและกดกระดิ่งก็อย่าลืมกดนะคะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดนะคะคลิปตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะไปค่ะท่านผู้ชมมาไปรับชมรับฟังน้กันเนาะค่ะว่าตัวเลขแนวทาง ปู่เหมือนงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 ปู่เหมือนจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
ฝันตองงวดปะปู
ว่าได้
เออฝันต่อ
ฝันว่าได้ปลาไหล
ฝันปลามันว่าได้ปลาไหลตัวหนึ่ง
ครับ
มือคืนวานดีฝันได้ปลาไหล
เจ้าค่ะ
เปิดตำราเป็นตัวใดกับปู
เอาเปิดเปิด
บ่ทันมี
ฮะ
คือบ่ปรากฏเห็นเป็นตำราปลาไหลคือบางบ่มี
หาเบิ่งปลาไหลเนี่ยปู
อะไร
เออปลาไหลบ่มีเด้อ
ครับ
มันมีอยู่บ่ครับปู
มีบ่หือ
แต่ว่าคันคันคันตามห้อห้อแปดที่บ่ได้เบิ่งตำรา
เออ
ปลาไหลปลาไหลนี่ปลามันสิบ่เป็นแปดบ่ค่ะ
เป็นหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็สิบ่แปดหนึ่งบ่ค่ะปู
ปลาไหลน้อยตัวท้อนี่มือก้อยนะ
ค่ะ
ครับ
กับปลาไหลมันบ่มีเกล็ดเนาะคันแม่นปลานะมันสิเป็นเจ็ด
หน่อยใหญ่กับย่านแปดหนึ่งอยู่เนาะ
อ่ะ
อืมอันนี้ตีตามมันนั่นเนาะค่ะปู
นี่ นี่แหละอันที่บางหันนี่ปูเอานี่ให้ปันปืนนี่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 ยิงปืนนี่ตำรวจยิงปืนนี่ยิงสิยิงคนตายแต่บ่เอาบ่เอาอัน
ค่ะ
ตำรวจบ่เอามาเอาปืน
ใส่ปูขอเบิ่งเลยเจ้าค่ะ ขอเบิ่งเนี่ยที่ว่ายิงปืนพี่น้อง
เอาเบิ่ง
มันเป็นความผิดพลาดเด้อพี่น้องค่ะแต่อย่าว่ากันเนาะ
อืม ฟักอันเอาเอาเอาตำรวจยิงปืนแต่ว่าบ่บ่ปูบ่ได้อั่นเอานานตำรวจ
บ่ว่าบ่เอาตำรวจบ่เอาเออเออ
ค่ะ
ขนาดตำรวจมันสิสามตัว
อ่า
ค่ะโอ้หน้าตำรวจนี่เขาสามโตเลยเนาะ
ตำรวจมีเลขทั้งสามตัวเลยเว้ย
ปูว่าเอาตำรวจยิงปืนก็เลยนั่นเนาะจ้ะ
เออ
ใช่ล่ะ
แต่ว่าปูฝันตองงวดฝันเห็นปลาไหลหน่อยเนาะครับ
นี่อันนี้เป็นอันตำรวจยิงปืน
เออฝันเห็นปลาไหลเมื่อคืน
ครับ
แต่ว่าคันคันคันไปเบื้องตำรวจนะมันจะมีอีก
บ้านนี่ เออ
อยู่ใส่
นี่ตัวต่อเต่าน่ะตำรวจนั่น
เป็นสามโต
ต่อเต่าแม่น
ต่อเต่าน่ะทั้งสามตัวเลย เอาอย่างอ่ะสอง
ปอปลาต่อเต่าต่อเต่าปอปลาปอปลาแล้วค่อยต่อเต่าบ่
สองหกห้าบ่ สองหกห้า
ตกภาษาไทยพี่น้อง
นี่ตัวตัวต่อเต่าน่ะเบิ่งต่อเต่าอืม
แต่ปูฝันใหม่ปูจะตีเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
บ่ทันแน่ใจเด้อ
ครับ
อันนี้บ่ทันแน่ใจ
เอาข้าวๆก็ได้ปู
ต่อเต่าก่อนปอปลามาเจโอ้ยเฮาฝึกภาษา
เออ เออปลา
ครับ
ปลาไหลอืม
ไทย
เปิดเปิดดูอ้น
ปลานี่เป็นแปดบ่ครับปู
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
แต่ว่าเป็นหนึ่งมีหนึ่งอีก
ได้ล่ะ
ครับมีหนึ่งอีกเนาะครับเนาะ
เออปลาไหลน้อย ตัวน้อยๆ
อ๋อ
แสดงว่าหนึ่ง
นี่ ได้เบิ่ง
เออ
กับแปด
น้ำปูอยู่บ่เนาะ
เออ
ปลาก็เป็นแปด
ปูปูไป
เมื่อ
เนาะปูเนาะ
เออ
กี้สามตัวบ่
จ้า
เออ
ปูเอาให้เบิ่ง
ตัวต่อเต่าเด้
จ้าปู
เออเบิ่งต่อ
นี่สิตัวเต่า
นี่ตำรวจนี่
เต่า อันนั้นละ
โอ
เบิดทั้งสาม้โตเลย
พี่น้องคันเป็นต่อเต่าว่าสั่น
อืม
นี่คันปูผลปูว่าเป็นเป็นตำรวจ
อืม
แต่ปูเอาตำรวจยิงปืนเอาเอายิงปืน
ป้า
เออบ่
ปูว่าเอาตำรวจ
บ่ได้เอาตำรวจ
คันตำรวจมันสิตัวนี้เอาค่ะ
มันขาดถ้าไม่เอาตำรวจออกไปมัน เบิดประเทศเลยถูกเลย
ป้า
สามตัว
แอดกระบอกหูแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่างวันนี้เมื่อวะเมื่อคืนว่านนี่ปูฝันนอกจากปูฝันว่าเห็นปลาไหล
ได้ปลาไหลจับจะนี่ดีละจับเอาเลย
จับ กำเอาแล้วมันบ่ค่ะปู
กำเอาเลย แต่ว่าบ่ทันแน่ใจปานใด
อืม ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าปูว่ามีหนึ่งมาเนาะครับเนาะ
มามีหนึ่งหนึ่งมาอีกบ่ทันหนี
ครับ
เพราะว่าปลาไหลตัวหนึงเนาะ
ปลาไหลตัวน้อยตัวน้อยทอนนิ้วก้อยนี่
เอาเจเปิดหาปอปลาปลาไหลด้วยค่ะเจ
ปลากระปอปลานั่นแหล้ว มัน
ค่ะ
มันบ่มีปลาไหล
เอาให้ปูเบิ่งให้ค่ะมันจังหมาน
เออ ปลาไหล ตาบอดนี่ปูกระไหลบอดนี่
ค่ะ เอาจะเบิ่งงวดนี้เด้อพี่น้อง
อันตาบ่เก่งเด้ตาไปเด้อตาปูนั่น
งวดที่ผ่านมาก็ตีตามตำราที่เขาสามตัวแต่ว่าเราต้องหูว่า
เดี๋ยว
อ่า
ปู
มันหาใดเนี่ยแม่พี่น้องนะคะความฝันของปู
ปลา
ปลานี่เป็นแปดเนาะปูเนาะ
ปลามันเป็นเป็ด
ครับก็หนึ่งแปดเนาะ
อ่า อ่า
แต่ว่าปูกำเอาแล้วดิ
กำเอาเลี้ยว
ค่ะ
กำ
ครับ
เอามันก็มีหาแล้วว่านี่
มือกำสิว่าห้าห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปดนั่นเนาะครับเนาะกันไว้เนาะครับเนาะสามตัว
หนึ่งแปดห้าอันนี้คือห้าแปดตอนรอบปู
อ่า
ค่ะ
เนาะค่ะ
มันบ่อันนั้นเด้ป่ามันมีแต่แปดแปดกับเจ็ดแปดมันบ่แม่นปลาไหลเด้
อ๋อมันบ่แม่นเพราะว่าปกติปลานี่เขาจะตีเป็นเจ็ด
บ่แม่นปลาไหล อ่า อ่า
ปลาเจ็ดปลาแปดแต่ว่าปลาไหลมันบ่มีเจ็ดบ่มีเกล็ดไหมครับปู
อืม อัน นี่นี่งวดก่อนนั่นงวดก่อนปู่ฝันนั่นเห็นป่าเขาป่ามาให้คู่หนึ่ง
ค่ะ
มันก็มาเบิ่งตำรามือมันออกน่ะ มันก็แปดศูนย์นั่น
อ๋อ
ปู่ก็ให้ลูกหลานซื้อปู่ก็ได้เก้าพัน
ค่ะ
ค่ะ
เออ <laughs> มันเข้าเมื่อวันอันนั้น
อ๋อ
แปดศูนย์ม่องกล้อง
ค่ะ
ปู่ให้ลูกหลานไปทื่นเอาอันได้เก้าพัน
ค่ะ
หมวดใหม่ตีความฝันดูปู
งวดไม่นี่อันนี่ละฝันว่าปลาไหลบ่ทันได้แน่นอน
ฝันว่าได้จับบ่ปู
ได้จับปลาไหลเลยตัวน้อย
ปูฝันว่าได้จับปลาไหลตัวหนึ่งแต่ว่าปลาไหลตัวน้อยๆหนึงเนาะค่ะปู
ๆอ่าจับได้เลยดิ
ค่ะ
จับเอาต้นมาเลย
หนึ่งตัวเลยบอก
จับเอาไว้แล้ว
มันสิเป็นหยังจับตีเอา
เจ้าค่ะ จับหนึ่งตัวบ่ปู
จับหนึ่งตัว
อื
ปลาไหลน้อย
มค่ะ
อ่ะ
จับเอาสิเลยเนาะค่ะปู
จับเอาเลยกำเอาเลย
กำ
อืม
อ๋อ
กำเอาเลย
หาว่าค่ะมือ
ถ้ากรรมก็สิเป็นหาพี่น้อง
หาหนึ่งแปดบ่ครับ
เจ๊ตากตีก็เด้อพี่น้องเด้อนะคะกรรมเป็นหา
ประมาณนี้แหละ
กรรมเป็นหา
แต่ว่าเราก็ต้องรอมาโค้งสุดท้ายปูอีก
เอาใกล้ๆมือปูจังแม่น
ค่ะ
มือสิออกเลยจังฝันจังนั้นเลยจังแม่น
ค่ะ
อันงวดฝันกับอันบุญธรรมนั่น
ครับ
ฝันได้กบนั่นก็ไอ
ได้สามตัวเนาะครับ
หนึ่งสี่เกตโออันสี่หนึ่งเกต
ค่ะ
ครับ
เอองวดงวดกบอันอันกะกบอีกฝันสองคือเลี้ยงกันงวดนั้นออกสี่หนึ่งหนึ่งเลี้ยนคืนกันเลี้ยนงวดเลย มันบอกในหันเลยขันเป็นปูสิฝันว่าได้อีหยังนี่
ค่ะ
อันสัตว์ร้อยตัวพี่ทางพี่เด้อ
จ้าปู
พี่ทางพี่เป็นลูกกัน มีนกมีหนูมีกระต่ายงวดอัน เขากระต่ายมาให้กำหูพวกกระจะกระถือกออกหาสาม
เบิ่งกระดูมันทการ
กำลังหาอยู่
ทางผีลูก
ความฝัน
ปิ้นเป็นจุดจุดจุดผีจุดจุด
อ๋อค่ะปูเดี๋ยวแป๊บนึงหาทางนี้ก่อนเนาะค่ะปูเนาะ
พี่น้องเอ่อบางเทื่อเนาะเฮากะคือว่าแล้วคันเฮาเปิดไปเบิ่งดีๆพี่จะ
อ่า อ่า
เปิดแม่นบ่ค่ะ
อ่า อ่า
ก็มีอยู่ตัวเจตังกตีเขาแปดนั่น
อ๋อกระถืออยู่แต่ว่ากันกำไว้นี่เมื่อกำก็สิเป็นหาตัวเนาะค่ะปู
อ่า อ่า
นี่นี่แม่นบ่ค่ะปู
อ่า
แต่ว่าก็ต้องมาโค้งสุดท้ายใกล้มือ
แต่ว่ามีหนึ่งหาเด้องวดนี้เด้อ
หึ
เจ้าค่ะ
อ่า
เอาปูเบิ่งให้เจตังแน่นี่
ปูว่ามีหนึ่งหานี่เด้ก็พอดีตัว
เป็นเป็นหยังจังวะ
นี่เด้หนึ่งหาเจตังเขียน
อ่า แต่ว่ามีหนึ่งหามือกำ
ค่ะ
อืม
เจ้าค่ะ
มีหนึ่งหา
ค่ะ
นี่แม่ปู
ปูว่ามีหนึ่งหากระตัดอยู่ในนี่เลยค่ะที่แอดมินตีไว้
อ่า อ่า อ่า
ห้าหนึ่งแปดคันตัดออกมากับห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าแปดแปดห้าแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะค่ะปู
อ่า
ตามนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ
ถือว่าน้ำปูเนาะ
เออแต่ว่าบ่บ่ทันแน่ใจปานใด
แต่ว่าก็ต้อง
ต้อง
ปูบ่แน่ใจ
แต่ว่าคันตีอันปลาไหลนี่ มันเป็นมือเฮากำ
ค่ะ
ค่ะ
อืมหาปลาไหลน้อย อันหนึง
ค่ะ
ค่ะ
มันตรงกับกะเลขวัน อันนี้แม่ลูก อันวันพฤหัสมันสิออกกันนั่นหนึ่งห้านี่ละนี่นี่
อ๋อเลขวัน
อ๋อเลขเลขวันพฤหัส
อ่ะ
หนึ่งห้าเนาะค่ะ
นี่ล่ะ
อ๋อ เลขวันมันมีตัวใดเนี่ยปูบงแอดมินสิเขียนให้
นี่ล่ะ นี่นี่นี่ นี่
เลขวันพฤหัสมีศูนย์ห้า
เออ
ศูนย์ห้า
นี่ล่ะเลขมัน
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สามห้า
สามห้า
หกห้า
หกห้า
แปดหกแล้วก็แปดเก้า
แปด
แต่ว่าคือขีดอันสีแดงสามหาครับปัว
หก แปดเก้า
อันสีแดงอันจุ้มมันถือกนี่ปูขีดไว้
อ๋อ
จุ้มไหนออกถือปูจุจุดไว้ถือก
อ่ะอ่ะอันนี้เลขวันพฤหัส
ทุกงวดทุกงวด
หมายความว่า
อ๋ออันนี้คือล่างนี่กระเจ มันมีบนล่าง
เออมันก็บอกทุกบนล่างลูก มันบอกบนบอกล่าง
อันนี้บน วันนี้ล่างก็จะมีหนึ่งเก้า
อ๋อล่างตัวไหน
อ่า
สองเก้า
บ่พลาดบาดนี้เอาไปบาด
ห้าเก้า
สิบสองตัว
หกศูนย์
เออ
หกห้าแปดศูนย์ค่ะเจ
บ่พลาดได้บ่ปู
บ่พลาดงวดนี้
ครับ
ปูว่าบ่พลาด
FC
งวดก่อนก็
เลย
อย่าหายเด้อพี่น้อง
บ่พลาดงวดนั้นบ่อันแปดอันแปดศูนย์นั่น.